ไหน
ไม่ใช่ เออเดี๋ยวก็ว่าในถอนแล้วพอมาอยู่ดีมาทัก
เน็ตอย่าผอมกว่านี้เลยเชื่อพี่อ่ะไม่ต้องแล้วนะ
ไม่ใช่คือ ตัวเนี้ยยังเท่าเดิมไงแต่คือ
เรียกกล้องมา แก้มออกว่างั้น
หน้า เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกินขนมเยอะมากเลยอ่ะ
ก็วันหลังให้ไบค์ให้หมดเลยขนมอะ
โว้ย โอ้ยไม่เอาไป
ไว้ก็เยอะเหมือนกันแหละ
ไปพอมอถ่ายข้างหน้าแล้วอืดแล้ว
เห็นหรือยังแล้ว
ดูรูปอะเปรียบเทียบให้ดู
เสียว นี่ลงในคลิปหมดแล้วนะเสียงอะ
ไม่เดี๋ยวน้องเขาอืดพอแล้ว
แม่ใบแม่ใบ
ไม่เดี๋ยวไม่หล่อวันนี้
แม่ใบแม่ใบ อะไรไง
แค่นี้แหละกำลังน่ารัก
คือยิ่งช่วงเวลารถติดเนี่ย
ช่วงนี้ต้องใช้งานใช้แรงเยอะกินไปเถอะ
อีขนมสับปะรดแหละ
โอ้ยขับรถก็อ้วนสิ
หมด ทั้งกล่องเลยนั่นแหละ
โอ้โห
เนี่ยซื้อข้าวโพดมาให้
สองสามอาทิตย์ที่แล้วอะสองสามอาทิตย์ที่แล้วแบบเวลารถติดอะกินจนหมดคนเดียวอะ
ตอนนี้ออกหน้าเฉยๆใช่ป่ะ
ดูดูตัวเท่าเดิมไหมอะ
ตัวอื่นเนี่ย เท่าเดิม
ผอมจะ
แต่
เล็กจะตาย
ตาย
แต่แต่หน้ามันบานไง
อยากจะถ่ายให้ดูแล้วนะ
คิดเองมันเนี่ยคิดเองเนี่ย
ไม่คิดเอง
หน้าเน็ตไปแล้วนะพวกพี่
คือถ้าอย่างนี้อ้วนเนี่ยเนี่ยไม่มีใครผอมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ไม่ใช่จริงๆเนี่ยมีแก้มขึ้น
ออกกำลังกายก็เยอะไม่ใช่เหรอวิ่ง
ใช่เนี่ยก็ยังงงอ่ะ
เนี่ยกำลังสวยเลยเน็ต
วิ่งวิ่งวันละกี่ชั่วโมงวิ่งอ่ะ ที่
ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงค่ะ
อืมเยอะนะ
คือวันวันไหนที่แบบมีไม่มีเวลแบบอย่างเช่นกลับถึงบ้านไปมาสักสองทุ่มใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรไม่มีงาน อืม
ก็วิ่ง ถึงสามทุ่มพอไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับแล้ว
ก็นานนะวิ่ง
ก็นานอยู่ก็สลับวิ่งกับซิทอัพ เนทก็ไม่รู้ว่าเพราะ
ใช้แรงเยอะจะตายละครเวทีอ่ะ
เพราะว่าเนทอ่ะ
กินหวานกินหวาน
กินขนม
เออ
น้ำตาล
ไม่เลยไม่
กินน้ำอัดลมเปล่า
น้ำตาล
ไม่ยุ่งกับน้ำอัดลมเลย
ดีมาก
น้ำเย็นก็ไม่กิน
น้ำตาลกินไหม
อืมไม่
อืมหวานอยู่แล้ว
ไม่มีเลยจริงๆไม่มีเลย
เนี่ยกินน้ำตาลนี่กินแต่ไซรัป
นั่นจะถามจริงนะเน็ตกินอะไรบ้างอ่ะ
โอ้โห
ส่วนมากได้กินแต่ขนมเดี๋ยวนี้
อย่าไปกินหยุดกินของขนมสิ
ใช่
วก็ขึ้นอย่าไปกิน
เออ
เปลี่ยนผลไม้แทน
เตือนเฟรมหน่อยดิผิวอะ
ก็เลย
ผลไม้ที่เราไปกินพวกที่มีแป้ง
บอก บอกเฟรมให้หน่อย
ทำไมอ่ะเออ
พวกนั้นน่าจะสิว
มันมันเพิ่งรักษานี่
จริงเหรอ
กำลังจะหายอะไรอีกอะ ได้รูปตลกอีกแน่ๆเลยเนี่ยหัวเราะคิกคักอยู่คนเดียว
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เอาเหรอ
แค่ภาพคุยอะไรอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ยกถ่ายปุ๊บมา ยกถ่าย
ดักไว้ก่อนดิ
บอกให้ปิดสัญญาณมือถือ
เมื่อก่อนมันหายไปแล้วเริ่มสิวนี่มาเห็นรูปวันนี้ทำไมเฟรมสิวเยอะจัง
ต้องเห็น ในว่าน้อยกว่าครั้งแรกที่เนเจอแรกๆอีก ต้องเห็นตอน
แพ้เครื่องสำอางใช่ไหม
ต้องเห็นตอนที่อยู่
โรงเรียน มีไหม
โอ๊ยดูหน้าเนกับหน้าเฟรมโรงเรียนเนี่ยกิ้ง
อย่างนี้เหมือนกัน จริงไหม
แต่พอเข้า เอ เอฟ มาชีวิตเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน
ทำไม
สิวไม่รู้มาจากไหนบัวบัวบัว
ชีวิต
มันมาพร้อมกับนั่นแหละ
อ๋อแสดงว่าเฟรมอยู่ขอนแก่นหน้าใสกว่านี้
สิวขึ้นก็ได้
โอ้ยเฟรมเป็นเฟรมเป็นผู้ชายหน้าใสมาก
งั้นเฟรมต้องกลับอยู่ขอนแก่นแล้ว
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้แต่ง
ไม่ไปกิน
ก็ไบร์ทบอก
หน้าไง
<laughs> อ๋อโดนเครื่อง
นี่ไงก็อ้วน
แต่ก่อนหนูก็ไม่ได้แต่งหน้าทุกวันก็เลยไม่มีสิว
สำอางเยอะ
นอนก็ไม่เคยดึกด้วย
เหตุการณ์นี้
เออ กินผักแล้วกันกินผักกับผลไม้กินเยอะ
ละครเวทีร้องเพลงเยอะป่ะได้ร้องเยอะไหม จองแถวหน้าเลยนะ ต้องหลายเพลงนะ
เอาเลยค่ะ หลาย
ไม่มีพูดเลยดีกว่า
ไม่มีพูดมีแต่ร้อง
ก็ละครเหรอนี่ไงมี musical ไง
ละครร้อง
สามเพลงถึงไหม
อย่าลืมไป Star Stage ด้วยนะ
สามเพลงโอ้ยทำงาน
วันที่อะไรนะที่สองปะ
โอ้ยอยากให้ไปอ่ะต้องช่องสามเลย
อะไรนะ สตาร์
ช่องสาม
นะ
ช่อง
ด้วย
น้องแขมนู่นคนละฝั่งซีกโลกเลยนะเนส
สามน้องแคม สตาร์สเตจ
โอ้ยแต่ต้องตั้งช่องสามเลยนะนานๆทีจะได้ไปเด
ต้องลาใช่ไหม
วันไหนอะวันธรรมดาเหรอ
สองตุลาค่ะก็วันบวงสรวงวันบวงสรวงอ่าสุนทราภรณ์แหละ
วันธรรมดา
แต่หนูไปนู่นต่อแล้วหนูก็กลับมาวงแล้วหนูก็กลับมา เจ เอส แอล อีก
อืมอยากไปถ่ายรูปมากเลยไม่ได้ถ่ายมานาน
ไปเธอได้ไปดูแบบ sample ของ
หึ เนสบวงบวงสรวงก่อนหรือไปนู่นก่อน
บวงสรวงก่อนค่ะ
อืม
ไม่ให้เกินบ่ายไม่เกินสองโมงก็นั่งรถตู้ไปต่อ
ส่วนใหญ่เขา
อ่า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 ให้ให้ให้หนึ่งวัน
อันนี้ต้องขึ้นทางด่วนแล้วแหละ
เย่ รถตู้เขารถตู้บริษัทพาไปใช่
รถตู้ของบริษัทอ๋อ
ไกลอ่ะ
ไกลก็ไปเถอะ
คือเช้า เช้าไปบวงสรวงสุนทรา
หนูหนูเคยไปไหม
จะบอก
ภรณ์ก่อนเหรอ
หนองแขมอ่ะ
หนูเคยไปตั้งแต่ตอนตอนพี่ชีสเค้ก
ได้ได้แสงจากอะไรอะเมื่อกี้อะ
นั่นแหละสุดยอด
ได้แสงจากไหนอะเมื่อกี้
ไกล แต่หนูใฝ่ฝันมากนะ
เหรอเออ
ไปเถอะช่องสามนู่น
ว่า ได้ร้องได้ร้องกี่เพลงบอกก่อน
เป็นเพลงโชว์
สาม ไม่ที่ ละครอ่ะ ละครเวทีอ่ะสาม
โอ้ย เยอะกว่านั้น
จริงเหรอ โอเคสองรอบ
อุ้ยสองรอบเหรอ
สองรอบนั่งหน้าสุดนะ
โอเค ถ้างั้นรอบที่เหลือนั่งกลางๆเนาะ
ที่ฮะ
ที่เหลือนั่งข้างหลัง
ที่เหลือ
ข้างหลังก็ได้ข้างหลังก็ได้
ตอนนี้นะไม่เจอกัน นี่อะไร
ใครอ่ะ
ดูอย่างนี้ผ่านไปหน้าตาดีมากเลยค่ะ
วันนี้จับคู่ใครอ่ะ วันนี้จับคู่ใครอ่ะเนท
แม่
ให้อยู่ขอนแก่น
ใครวะ
แม่อยู่โคราช
อ้าวพัดนึกว่าใคร yeah
เนี่ย
ไอ้ยะ อ๋อนี่อินเตอร์ไหม
แม่อยู่โคราชเออว่าแล้วเมื่อกี้
วันนี้เนทจัดกับใครอ่ะ
ไม่เจอใครไม่รู้อ่ะ
เอา
เข้ากล้อง
อ๋อเขาของข้าว
นู่นไง
พี่ติ่ง
อุ้ยเย็นเลยเหรอ
มัน วางไว้กับน้ำแข็งเฉยๆไม่ได้ใส่น้ำแข็ง มันไม่ได้ไปกับใครอ่ะ
โหเย็น
พี่ได้
วางไว้เอาไว้ก่อนละกัน
ว่าแล้ว
ฟินจ้า
ร้องร้องน้องมนต์เนี่ย
เขาเป็นพระเอกมิวสิกน้องสมาย
ร้องได้ สุดยอดมากนะ สุด เนทต้องทำได้นะ
ก็เดี๋ยวก็แท็กไปให้น้องสบาย
โอ้ครูร้องเก่งเก่งมาก
ไม่
ไม่ต้อง
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ไม่ต้องหามุมของเนทก่อน
พระเอกมิวสิกไง
โอเคถ่ายเลยเลยค่ะ
น้องน่ารักอ่ะ
ไม่รู้จักเออเออเออเนี่ย
นี่สีนี่
ยกมือขึ้นมาอีกนิดนึงอะใช่
แข่งในไว้เน่เลย
<laughs>